หัวบุ๋มหนึ่งในอาการที่เกิดจากการใส่หูฟังนานๆ ก็กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง เมื่อสตรีมเมอร์หลายคนก็เจอกับปัญหานี้เช่นเดียวกัน จนมาทำให้ผู้ชมกังวลกันว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเอง และอาจจะส่งผลต่อสุขภาพระยะยาวได้ วันนี้เราจะมาเปิดเรื่องราวของอาการหัวบุ๋มกันว่า มันมีที่มาที่ไปอย่างไร มันส่งผลต่อสุขภาพจริงไหม เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ใหม่สำหรับสาวก Genshin Impact ห้ามพลาดกับชุด Limited Edition ที่ทำร่วมกับทาง G Fuel ทั้งแก้วน้ำสแตนเลสสุด cool พร้อมกับกระปุกเฉพาะกับทาง Genshin มาพร้อมกับกระปุกดราก้อนบอลและขนมเพื่อเกมเมอร์โดย G Fuel อีกด้วย รีบเลยก่อนสินค้าจะหมดล็อตนี้หมดแล้วหมดเลยจริงๆนะครับสำหรับ Genshin สั่งได้ที่ร้าน Gamery Shop บน Shopee เลยนะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงประเด็นนี้กัน เราก็อยากให้ทุกคนลองถอดหูฟัง แล้วลูบหัวของตัวเองดูว่ามันมีรอยบุ๋มลงไปหรือเปล่า เพราะว่ารอยบุ๋มบนหัวมันก็เป็นประเด็นที่ทำให้คนเป็นกังวลกันเป็นอย่างมาก ว่ามันจะส่งผลต่อสุขภาพโดยตรง และมีผลกระทบระยะยาวหรือเปล่า ซึ่งอาการหัวบุ๋มหรือที่ต่างประเทศเรียกกันว่า headphone indent ก็เป็นอาการที่ผิวหนังบริเวณหัวของเรา มีรอยบุ๋มลงไป จากการถูกกดทับ โดยที่คาดหูฟังเป็นเวลานานๆ หรือถูกกดทับเป็นประจำ และมันก็ทำให้หัวของเรามีรูปทรงที่ผิดรูป เพราะว่ารอยบุ๋มที่เกิดขึ้น และแน่นอนว่าอาการเหล่านี้มันมักจะเกิดกับเกมเมอร์และสตรีมเมอร์ที่ใส่หูฟังนานๆ เป็นเวลาติดต่อกัน ซึ่งยิ่งใส่นานและบ่อยครั้งเท่าไหร่ รอยบุ๋มที่เกิดขึ้นนั้น มันก็มีความลึกมากขึ้นตามไปด้วย จนเราสังเกตได้จากสตรีมเมอร์เหล่านี้ที่มีรอยบุ๋มอยู่บนหัวอย่างชัดเจน
Dent? Bro, look how big I am.
Dude! My head has a dent! <laughs> Oh no! Dude! Oh my gosh. Dude! There's a divot in my head! How do you fix that?
ด้วยความที่อาการนี้มันมักจะเกิดกับเกมเมอร์ มันก็เลยได้อีกชื่อเรียกหนึ่งขึ้นมา ซึ่งนั่นก็คือคำว่า Gamer Dent และเมื่อมันมีคำว่าเกมเมอร์ขึ้นมานำหน้าแบบนี้ มันก็เลยให้ผู้คนที่เล่นเกมเป็นเวลานาน ก็เริ่มรู้สึกเป็นกังวลว่าไอ้รอยบุ๋มที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะทำให้สมองพวกเขาได้รับผลกระทบกระเทือนไปด้วยหรือเปล่า แต่จากการศึกษาของเว็บไซต์ H40 ที่เป็นเว็บรวมของข่าวสารเกี่ยวกับหูฟังนั้น ก็ได้พบว่าการใส่หูฟังนานๆนั้นทำให้เกิดอาการหัวบุ๋มได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่อย่างถาวรหรือส่งผลกระทบต่อสมองภายใน หรือแม้แต่กะโหลกศีรษะของเราก็ตาม เพราะว่าการที่สมองได้รับการกระทบกระเทือน หรือได้รับความเสียหายได้นั้น มันจะมีผลต่อเนื่องจากกะโหลกศีรษะของเราที่เสียหาย ซึ่งน้ำหนักที่กดทับเนี่ยมันต้องมีมากถึง 135 กิโลกรัมเลยด้วย และหูฟังนั้นก็ไม่น่าจะมีน้ำหนักมากถึงขนาดนั้นใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าด้วยอาการกดรัดของมันก็เลยทำให้กล้ามเนื้อบริเวณศีรษะถูกกดทับด้วยแรงที่เกิดขึ้น และก็ทำให้เกิดรอยบุ๋มขึ้นมา แต่ว่ารอยที่เกิดขึ้นนั้นก็ไม่ได้อยู่อย่างถาวร เพราะว่าถ้าปล่อยไปสักพักมันก็จะหายไปเองได้ แต่ว่าการจะหายช้าหรือเร็วนั้นก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของบุคคลนั้นๆ ว่าพวกเขาใส่หูฟังบ่อยแค่ไหน ใส่ทั้งวันเลยหรือเปล่า เพราะว่าอาการนี้ใช้เวลาในการกลับเป็นปกติอยู่ที่ราวๆ3ชั่วโมง จนไปถึงสัปดาห์หรือเป็นเดือนเลยก็มี แน่นอนว่าอาการดังกล่าวก็กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมาก จากการที่สตรีมเมอร์อย่าง Cortez Live ได้โกนหัวตัวเองในระหว่างทำกิจกรรมการกุศลในระหว่างที่ live stream ของตัวเอง และมันก็ทำให้เขาพบว่าตัวเองมีอาการหัวบุ๋มซึ่งคนดูในตอนนั้นก็เลยเป็นกังวลกันไปด้วย
Dude, the shaver's working like a champ. Dude, I have like an indent right here. This is where my headphones go. I have a fucking headphone indent in my head? What the fuck? I always thought that was just my hair. I thought just my hair did that.
โดยนั่นก็เลยให้ผู้คนเข้าไปศึกษาอาการดังกล่าวเพิ่มเติม และก็พบอีกว่าอาการดังกล่าวอาจจะเป็นผลสืบเนื่องมาจากอาการ headphone hair ที่การกดทับของหูฟังจะทำให้เส้นผมของเรานั้นผิดรูป จนมันส่งผลต่อเนื่องไปยังผิวหนังนั่นเอง ซึ่งมันก็คล้ายกับอาการของคนที่ใส่แว่นเป็นเวลานาน แล้วผิวหนังที่ถูกแว่นสัมผัสนั้นก็จะเกิดรอยบุ๋มขึ้นมา รวมไปถึงคนที่สวมแหวนก็เช่นเดียวกัน ที่จะเกิดรอยบุ๋มบริเวณที่สวมใส่หลังจากถอดแหวนออกมา แต่อาการเหล่านี้ก็จะหายเองได้ มาถึงจุดนี้มันก็ทำให้หลายๆคนค่อนข้างที่จะสบายใจขึ้นมาเล็กน้อย แต่ว่าพวกเขาก็ยังตั้งคำถามกันต่อว่า ถ้าหัวของเราบุ๋มไปแล้ว เราจะทำอย่างไรให้มันหายไวกว่าเดิม และนั่นก็เลยทำให้หลายๆคนได้บอกวิธีต่างๆออกมามากมาย แต่หลักๆแล้วก็จะมี 3 วิธีด้วยกัน วิธีที่ 1 ก็คือการนวดเบาๆบริเวณที่หัวนั้นบุ๋มลงไป ก็จะทำให้รอยบุ๋มนั้นหายไวกว่าเดิม จากการที่เลือดสามารถไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น วิธีที่ 2 จะเป็นการอาบน้ำอุ่น เพราะว่าน้ำอุ่นนั้นจะช่วยผิวหนังเต่งตึงขึ้น และก็ทำให้รอยบุ๋มนั้นกลับมาเป็นปกติได้ และวิธีที่ 3 และน่าจะเป็นวิธีที่สุดเลยนั้น ก็คือการงดใส่หูฟังชั่วคราว แน่นอนว่าสำหรับเกมเมอร์ การเล่นเกมแบบไม่ใส่หูฟังนั้น ก็อาจจะเหมือนกับเป็นอาหารที่ขาดวัตถุดิบหลักไป แต่สำหรับหูฟังมันก็มีอีกหนึ่งประเภทที่ทำให้เราไม่ต้องเสี่ยงกับการเจอการหัวบุ๋ม ซึ่งนั่นก็คือการใช้หูฟังแบบ in-ear ที่มันจะไม่มีที่คาดหัวมารัดจนเกิดเป็นอาการหัวบุ๋มนั่นเอง และการเปลี่ยนมาใช้หูฟังแบบดังกล่าวนั้น ก็จะทำให้อาการกดทับที่เกิดขึ้น จนกลายเป็นรอยบุ๋มนั้นค่อยๆหายไป จนกลับไปปกติได้นั่นเองล่ะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่อยากจะเปลี่ยนหูฟัง การถอดหูฟังทุกๆ1ชั่วโมงก็ช่วยลดอาการหัวบุ๋มลงได้ แถมมันก็ยังช่วยลดอาการปวดหูได้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ดีแม้ว่าอาการหัวบุ๋มจะหายเองได้ แต่สำหรับบางคนที่อาการหัวบุ๋มนั้นอยู่นานเกินกว่าที่มันควรจะเป็น ทางเว็บไซต์ Head40 นั้นก็ได้แนะนำว่าให้ไปพบแพทย์น่าจะดีที่สุด และอย่างไรก็ตามแม้ว่าความกังวลในเรื่องของหัวบุ๋มจะคลี่คลายออกมาแล้ว ความกังวลอีกอย่างก็ตามมาซึ่งนั่นก็คือเรื่องของหู เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราได้พูดถึงอาการปวดหูจากการใส่หูฟังนานๆ มันก็ได้มีคนตั้งคำถามว่าการใส่หูฟังนานๆนั้นจะทำให้หูผิดรูปได้หรือไม่ โดยคำตอบก็คือไม่ เพราะว่าหูของเรานั้นมีพัฒนาการเต็มที่ในช่วงอายุ 6-7 ปี และก่อนหน้านั้นเราก็คงไม่ใส่หูฟังกันทั้งวันใช่ไหมล่ะครับ และการใส่หูฟังนานๆ แม้ว่ามันจะทำให้หูของเรานั้นผิดรูปไป แต่ว่ามันก็จะกลับมาหายเองได้ เช่นเดียวกันกับอาการหัวบุ๋มนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานหูฟังด้วยว่า เราเลือกหูฟังที่เหมาะสมกับทรงของหัวตัวเองหรือไม่ เพราะว่าถ้าหูฟังนั้นมันแน่นจนเกินไป แรงกดทับที่เกิดขึ้น อาจจะทำให้หัวบุ๋มชั่วคราวแบบที่กล่าวมา แต่อีกหนึ่งอาการที่จะตามมาด้วยเลยนั้น ก็คือการปวดหัวบริเวณภายนอก ที่เกิดจากการไหลเวียนเลือดที่ไม่ดีพอทว่าถ้าเกิดหูฟังของเรานั้นมันหลวมล่ะ นั่นก็จะทำให้น้ำหนักของหูฟังนั้นทิ้งลงบนหัวของเราได้ และเกิดเป็นอาการหัวบุ๋มขึ้นมานั่นเอง แต่อย่างน้อยเราก็อาจจะไม่ได้ปวดหัวเหมือนกับการใส่หูฟังที่แน่นจนเกินไป ซึ่งนั่นก็นำกลับมาซึ่งการเลือกหูฟังที่เหมาะสมกับเรา และมันก็ช่วยลดอาการหัวบุ๋มหรือปวดหัวได้นั่นเองล่ะครับ และเราก็ขอย้ำกันอีกครั้งว่าอาการหัวบุ๋มที่เกิดขึ้น มันสามารถหายเองได้ แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อย ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเกมเมอร์คนนั้นๆ ว่าพวกเขาใส่หูฟังต่อเนื่อง และบ่อยแค่ไหน และเพื่อนๆ เมื่อได้ลองแตะหัวตัวเองดูแล้ว เจออาการหัวบุ๋มบ้างหรือเปล่า ก็สามารถมาแสดงความเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ซึ่งอาการหัวบุ๋มนั้นก็เป็นหนึ่งในเรื่องของสุขภาพเกมเมอร์ที่หลายๆคนอาจจะได้เจอกับมัน แต่สำหรับนักกีฬาอีสปอร์ตนั้น พวกเขาก็มักเจอกับปัญหาสุขภาพหลายๆอย่าง ซึ่งนั่นก็อาจจะมาจากการใช้ยากระตุ้นด้วย และไอยากระตุ้นเนี่ยมันคืออะไร ส่งผลแบบไหน ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ